ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันอังคารมาแล้วนะคะ เป็นดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 25 พฤษภาคม 2567 นะคะ อาทิตย์นี้เรามาดูกันดีกว่าว่าชาววันอังคารจะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างนะคะ มาดูเจ้าชะตากัน ฮึบ เจ้าชะตาวันอังคารเป็นอะไรคะ มีเรื่องไม่สบายใจหรือเปล่า มีเรื่องให้คุณคิดไหม ในบางท่านให้ระวังในเรื่องของ โรคเกี่ยวกับหัวใจ ท่านที่มีสัญญาณหรือมีทรายเกี่ยวกับ โรคหัวใจมาก่อนที่เคยตรวจเจอคลื่นหัวใจไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยให้ไปตรวจดูหน่อยนะคะนะ เพราะเหมือนดูแล้วว่ามันอาจจะกำเริบขึ้นมาอีกนะคะนะ เด่นๆเลยนะไหนดูซิ ใบสรุปฮึบนะ บางท่านอาจจะมีนัดหมอคุณหมอนัดฟังผลวินิจฉัยหรือฟังผลของคลื่นหัวใจที่ทำตัวการตรวจสอบไปมีความเป็นไปได้มากเลยว่าชาววันอังคารอาจจะมีปัญหาในเรื่องหัวใจทั้งในเรื่องของความรักนะคะรักนะทุกคนรักแทรกรักซ้อนหรือในเรื่องของอาการเจ็บป่วยโรคประจำตัวเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะคะนะใครที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่อย่าปล่อยเอาไว้นะคะนะ ให้ไปตรวจคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ ในเรื่องของงานสำหรับ ใครที่ทำงานอยู่อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งออกจากงานนะเพราะว่าถ้ามีเกณฑ์ว่าออกจากงานแล้วเนี่ยจะว่างงานไประยะหนึ่งเลยนะคะนะเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งด่วนตัดสินใจนะคะทำงานไปก่อนเนาะ สำหรับในบางท่านที่กำลังลุ้นว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมหมอจูนอะไรอย่างเงี้ยพอผลประกาศอาจจะมีผลประกาศออกมาอาทิตย์นี้นะคะว่าโอเคคุณได้ละการ ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอ้โหชาววันอังคารบอกโอ้โล่งเลยนะคะนะ หายใจหายคอไม่ทั่วท้องเลยหมอจูนลุ้นมาตลอดเลยอะไรเงี้ยพอผลประกาศออกมาเสร็จปุ๊บเรา ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการพิจารณาอย่างเงี้ยชาววันอังคารแบบโอ้เหมือนกับว่าล่องลอยเลยนะคะนะ เป็นอย่างนี้เนาะ สำหรับในบางท่านที่ว่างงานอยู่ถ้าสมัครงานทิ้งไว้อาจจะต้องรออยู่นะคะนะรอเขากำลังมีการเหมือนกำลังพิจารณาอยู่เนาะยังคงต้องรออยู่นะ การเงินของชาววันอังคารอาทิตย์นี้อาจจะมีเกณฑ์คุยกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะนะอาจจะคุยในเรื่องของผล การแบ่งปันสำหรับใครที่ ร่วมลงทุนกันหรืออาจจะมีการคุยกันเรื่องเงินกันในครอบครัวในเรื่องบ้านนะคะนะภายในบ้านซึ่งชาววันอังคารจริงๆแล้วอาทิตย์นี้ควรจะรัดเข็มขัดหน่อยนะคะที่รักนะรัดเข็มขัดไปก่อนเพราะว่าอาทิตย์นี้การเงินยังไม่ค่อยจะหายใจหายคอหายใจหายคอไม่ค่อยโล่งนะคะแม่หมอจูได้พูดเรื่องเงินนี่ติดตลอดเลยนะ <laughs> นะคะหายใจหายคออาจจะยังไม่โล่งนะคะเรื่องการเงินนะคะอาจจะตึงๆในบางท่านอาจจะมีเกณฑ์กำลังคิดว่าจะไปขอความช่วยเหลือหยิบยืมจากใครได้บ้างอย่างนี้นะคะมีเกณฑ์แบบนี้เนาะถ้าแบบนั้นเนี่ยผู้ใหญ่ท่านหนึ่งหรือผู้ชายนะคะผู้ชาย ที่สูงอายุหรือสูงวัยนิดนึงให้ความช่วยเหลือได้หรือไม่ก็คนรักของคุณอาจจะให้ความช่วยเหลือได้นะคะ งานเงินความรักความรักเป็นอะไรจ้าชาววันอังคารสำหรับท่านที่มีคู่และเป็นคู่ที่มีอายุค่อนข้างห่างกันมากๆเนี่ย ตึงๆกันหรือเปล่าคะตึงๆกันหรือเปล่านะก็เหมือนกับมีความกลุ้มใจนะอยากจะเป็นโสดแล้วอาจจะกำลังในบางท่านอาจจะกำลังจะตัดสินใจว่า จะจดปากกา เราหย่ากันหรือเราไปกันต่อไม่ได้ที่รักนะเราคงต้องแยกทางกันแล้วในบางท่านกำลังเจอเรื่องนี้อยู่ซึ่งทำให้ชาววันอังคารถึงกับไม่สบายใจและมีความเครียด นะคะนะ ความเครียดเพราะว่ากำลังคุยกันอยู่ว่าจะแบ่งหนี้สินจะแบ่งทรัพย์สินกันยังไงดีจะแบ่งอะไรยังไงกันดีแบ่ง สินสมรสยังไงกันดีนะคะอาจจะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์แบบนี้แต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกท่านนะคะ ในบางท่านอาจจะกำลังตึงๆงอนๆโกรธๆกันอยู่ถามว่ามีเกณฑ์กลับมาคืนดีกันไหมคะหมอจูนมีกลับมาคืนดีกันได้ค่ะนะเพียงแต่จะตึงๆกันสักพักหนึ่งยังลืมกันไม่ลงยังลืมกันไม่ได้เดี๋ยวกลับมาคุยกันนะ สำหรับคนโสดคนโสดเป็นยังไงคะหมอจูนคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักเป็นรักเก่าที่ ข้ามภพข้ามชาติหรือว่าเป็นเขาเรียกว่ารักเก่าที่ติดตามกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะสำหรับในบางท่านที่ไม่มีความเชื่อด้านนี้ก็ฟังไว้ใช่ว่านะคะนะอย่าเพิ่งหน่อยนะคะนะเขาบอกมีเกณฑ์อาจจะได้พบรักเก่า รักที่ติดตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติหรือในบางท่านนะคะเลิกลากันแล้วฉันโสดมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆคนเก่ากลับมาขอโอกาสกลับมาขอคืนดีซะงั้นนะคะชาวอังคารก็เลยบอกฉันขอคิดดูก่อนก็แล้วกันขอพิจารณาพฤติกรรมเธอก่อนนะว่าเธอยังรักนะทุกคนอยู่หรือเปล่ายังมีนิสัยนั้นอยู่หรือเปล่านะคะนะอาจจะมีอย่างนี้คืออาจจะมีการมาตกลงนะคะตกลงกันว่า ถ้าจะกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเธอจะต้องอย่างนั้นเธอจะต้องอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้มีการทำพันธสัญญากันนะคะนะ สำหรับท่านที่โสดสนิทโสดจริงๆก็อาจจะ มีคนรักมาซึ่งเป็นรักเก่าอย่างที่หมอจูนบอกไว้ตั้งแต่เบื้องต้นเนาะ ในบางท่านอาจจะมีอายุห่างกันค่อนข้างเยอะนะคะถามว่ามีความเป็นคู่กันไหมมีคู่มีความเป็นคู่กันนะคะก็ลองคุยกันไปก่อนนะคะคุยกันไปก่อนนะคะแต่ว่าชาววันอังคารต้องลืมรักเก่าๆให้หมดก่อนให้เรียบร้อยก่อนเคลียร์พลังงานตัวเองก่อนให้เรียบร้อยนะคะนะ โชคลาภโชคลาภ เหมือนจะมีโชคแต่เจ้าชะตาเป็นอริกับเจ้าชะตาเขาบอกอย่างนี้นะแล้วสื่อเราหมอจูนสื่อเหรอ เอาเป็นทะเบียนรถ นะคะแล้วก็เลขที่มีคนมาบอกแล้วก็อายุพศเกิดของคุณพ่อนะคะเขาบอกว่าระวังจะลืมตัดนะ เลขหน้าไพ่หมอจูนมี024 103 นะคะ สีเขียว สีแดง สีฟ้าคือสีนำโชคของชาววันอังคาร ใครที่อยากจะหาที่ทำบุญอยู่ ทำบุญอะไรถูกโฉลกคะอาทิตย์นี้ มีเกี่ยวกับพ่อปู่ศาลหลักเมือง พระศิวลี และก็เจ้าพ่อกวนอูนะคะ ที่ถูกโฉลกกับชาววันอังคารอาทิตย์นี้นะคะ